เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโส ภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถาเทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภควาติ แปด ธัมมานุสติ สวากขาโต ภควตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคคลา เอสะ ภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรัง ปุญญเขตตัง โลกัสสาติ สิบ จินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังโกนัง อุปสันติสิเนหัง มาตาปิตาวะโอระหัง ปะโพตัญจะมหาราชา ตะวังมังโปสัตถุโนทีปัง กาเรเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสโกปัจฉังทัสสมิงกินเนวา ทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภัง ชนานะเยมณีจินดาปิยัง จะทะนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สิบเอ็ด สักกัตวา สักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง หิตังเทวะมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวูปะสเมตุเต สักกัตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง ปริลาหูปะสมนังธัมมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพพยาวูปะสเมตุเต สักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยยังปาหุเนยยัง สังฆเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพโรคาวูปะสเมตุเต อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโตโลกะวิทู อนุตตะโรปุริสะทัมมะสารถิ สัตถาเทวะมะนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย สัททักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังโกนัง อุปสันติ สิเนหัง มาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจะ มหาราชาตะวังมังโปสัตถุ โนทีปังกาเรเทโวสุโปเสธิกินจิ เทโวเยสโกปัชชังทัสสมิงกินเนวา ทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดา ปิยังจะทะนางสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปะสเมนตุเต สักกัตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง ปริลาหูปะสมนังธัมมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปะสเมนตุเต สักกัตวาพุทธ สักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยยังปาหุเนยยัง สังฆเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพโลคาวูปะสเมนตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตโพวิญญูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อาหุเน ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังโกนัง อุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจะ มหาราชาตะวังมังโปสัตถุ โนทีปังกาเลเทโวสุโปเสธิกินจิ เทโวเยสโกปัชชังทัสสมิงกินเนวาทัตตาปิยัง กันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง หิตังเทวะมนุสสานัง พุทธเตเชนะโสตถินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวูปะสะเมนตุเต สักกัตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง ปริลาหูปัสสมนังธัมมเตเชนะโสตถินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพพยาวูปะสะเมนตุเต สักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยยังปาหุเนยยังสังฆเตเชนะโสตถินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพโรคาวูปะสะเมนตุเต สิบสอง ชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานัง จตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงสุนราสภา ตัณหังกราทโยพุทธาอัฐวีสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหังมัทธเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจะเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโร หทเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจะทักขิเน โกณทัญโยปิฏฐิภาคัสมิงโมคคัลลาโนจะวามะเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุโล กัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามะโสตะเก เกสโตปิฏฐิภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกะโล นิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคะโว กุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตตวาทโก โสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากะโล ปุณโณอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลี เถรามันปัญจะอิเมชาตานะลาเตติละกามะมะ เสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกา เอเตสีติมหาเถราชิตะวันโตชิโนรสา ชะลันตาสีละเตเชนะอังคะมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตตสุตกัง ทะชะคังปัจฉโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกัง ขันธโมละปริตัญจะอาตานาติยสุตตกัง อากาเสชทนังอาสิเสสาปาการสันทิตา ชินานา นาวะละสังยุตตาสัตตปาการละลังกตา วาตปิตตาทสัญชาตาพาหิรัชตุปัทวา อเสสาวินยังยันตุอนันตชินะเตชะสา วสโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเล ชินะปัญชินะปัญชละมัชฌัมหิวิหารันตังมหีตะเล สัทธาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุคุตโตสุลักโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตลายโย สัทธัมมานุภาวะปาลิโตจะลามิชินะปัญชเลติ สิบสาม พาหุงมหากา พาหุงสหัสสมภินิมมิตสาวุธันตัง คีเมขลังอุทิตโครสเสนมาลัง ทานาทิธัมมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาลาติเร กมภิยุชิตะสัพพะรติง โคลัมปะนาละวะกะมัคคะมะทัฏฐยักขัง ขันตีสุทันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิลิงคัชวลังอติมัตตภูตัง ทาวัคขิจักกะมัสสนีวะสุทารุนันตัง เมตตัมพุเสกะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุกขิตตะขะ ขะมะติหัตถะสุทารุนันตัง ทาวันติโยชนะปัง ชนะปะทังคุลิมาละวันตัง อิทธิพิสังขตมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตวานะกัฏฐมุทลังอิวะคัพภินียา จินจายะทุทธวจนังชนะกายมัชเช สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะมติสัจจะกะวาทะเกตุง วาทาพิโลปิตมะนังอติอันทภูตัง ปัญญาปทีปชลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทภุชคังวิพุทธังมหิทธิง ปุตเตนะเถระภุชเคนะทะมาปยันโต อิทธุปเทสะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกคาหะทิฏฐิภุชเคนะ สุทัฏฐหัตถัง ธัมหมังวิสุทธิชุติมิทธิภกาภิธานัง ญาณาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคถาโย วาจโนทินะทิเนสะระเตมะตันที หิตวานะเนกะวิวิธานิจุปัทถวานิโมกขัง สุขังอธิคะเมยะนะโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปาณินัง ปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโต สัมโพธิสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเล อัปปราชิตะปัลลังเกสีเสปตะ ปะทะวิโปคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอคัปปโตปโมทติ สุนัขตังสุมังคะลังสุปปภาตังสุหุทิตัง สุขโนสุมุหุตโตจะสุยิทังพามหมะจาริสุ ปะทักขิณัง กายกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มโนกัมมัง ปะณิธีเต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตัตเถ ปะทักขิเน ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สทาโสตถี ภะวันตุเต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สทาโสตถี ภะวันตุเต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สทาโสตถี ภะวันตุเต สิบสี่ ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเลโพธิคะเลตะหิงตะหิงตาธัมมทาเนนะ ภวันเตปูชิตา โสถิงกะโลนเตถะวิหารมันทะเล เถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคัมมาจะอิสลา สัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัฏฐโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขัสสะกะโรนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคลา สังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหระคตุสัมธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน วุติงสัมปาปุเนยามะอัม สัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต ปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังปเวชฉันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายะสัตตานังสามิทังเนตุเมทะนิง มาตาปิตาจะอัตตละชังนิจจังรักขันติปุตตะกัง เทวัง เอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา สิบห้า เทวดาอุยโยนคาถา ทุกขปัตตาจานิทุกขา ภยปัตตาจานิพยา โสกปัตตาจานิโสกา โหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตัง ปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปัตติสิทธิยา ทานังทัทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สิบหก สุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคะลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัทธา สัพพพุทธา สัพพพุทธา สัพพธรรม สัพพพุทธา นุภาเวนะ โสตถี โหนตุ นิรันตรัง สัพพะ โหตุสัพพัง สุมังคะลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ โสตถี โหนตุ นิรันตรัง โหตุสัพพัง สุมังคะลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ โสตถี โหนตุ นิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ